เรื่องของแจ็คที่เราค้างกันไว้เมื่อครั้งที่แล้วเป็นเรื่องเล่าสัปเหร่อที่แจ็คไปเก็บมาแล้วเอามาเล่าให้พวกเราได้ฟังกันเราผ่านไปแล้วหนึ่งเรื่องหรือหนึ่ง อี พี วันนี้เป็นเรื่องเล่าสัปเหร่อ อี พี สองครับตอนนี้น้องแจ็คอยู่เราในสายแจ็คสวัสดี
สวัสดีครับพี่ป๋อง
เอ้ยพี่กำลังคำนวณเวลาอยู่ไงนะครับไม่อยากเลย <laughs> ไม่อยากเลยเวลาทาง เอฟ เอ็ม หนึ่งศูนย์หนึ่ง เยอะเยอะจนเกินไปนะครับ
ครับพี่
อ้าว ได้แจ็คถ้าอย่างนั้นเนี่ยเราตามกันมาตั้งแต่ อี พี หนึ่ง เรื่องเล่าสัปเหร่อที่แจ็คไปเจอลุงสัปเหร่อมาและแกก็ถ่ายทอดประสบการณ์ให้แจ็คฟังแจ็คก็มาถ่ายทอดพวกเราฟังเมื่อครั้งจะเป็น
ครับผม
อี พี หนึ่ง วันนี้เป็น อี พี สอง ที่ลุงสัปเหร่อเล่า
อ่าฮะ
เออมา
อี พี สองผมให้ชื่อว่า
อืม
ผีอีกอย
ผีฮะ
ผีอีกอย
ผีอีกอยอ่าผีอีกอยนะอืม
ครับพี่ คือว่าก็ <coughs> ก็ผ่านเรื่องถ้าไปฟัง
ครับ
อี พี หนึ่งก็รู้แล้วว่าต้นกำเนิดของแกมายังไง
อืมครับ
แกก็บอกแกเป็นสัปเหร่อมาสักสิบกว่าปีพี่
อืม
ตอนนั้นทั้งวิชาอะไรเริ่ม
เดี๋ยวแจ็คช่วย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 พี่อ๋องเสียงดังนิดนึงจ้ะ
ได้ครับ
thank you
ก็คือตอนนั้นแกก็
อืม
แกก็เรียนทั้งวิชาทั้งอะไรหลายอย่างเนี่ย
ครับ อืม
แกเอาทุกทางเลยของขลังเครื่องรางอะไรแกเอาหมด
ครับ อืม
ก็บอกวันนี้ผมไปเจอแกครั้งแรก คือผมไปส่งบ้านแกเนี่ยส่งของที่บ้านแกเนี่ย
อืม ครับ
ผมไปไม่ถูกพี่
อืม
ยังไงก็ไปไม่ถูก
ครับ
แล้วเป็นบ้านหลังสุดท้ายที่ผมต้องไป
อืม
มันก็ค่ำมากแล้ว นะฮะ ผมไปถึงเนี่ย โทรศัพท์สัญญาณก็ห้าสิบห้าสิบอะพี่พอเข้าไปอะ
อืม ครับ
ติดบ้างไม่ติดบ้าง ผมก็เลยไปซอยสุดท้ายละ
อืม
ซอยที่คิดว่าถ้าซอยนี้ไม่ใช่อะผมจะกลับไว้มาส่งอีกวัน
ครับ อืม
ผมเข้าไปปุ๊บ มันก็เป็นข้างหน้าเป็นสวนยางข้างในเป็นสวนทุเรียน
อืม ครับ
ผมก็เจอคนคนหนึ่งยืนตรงสวนยาง ผมก็ถามแกเลยถามคนนั้นอะ
อืม
เนี่ยบ้านลุงทมอยู่ตรงนี้วะครับ
อืม
อยู่แถวไหนครับอะไรเงี้ยแกก็ชี้เข้าไปเลย
ครับ
เป็นวัยรุ่นอยู่เลยนะ
อืม
ก็ชี้เข้าไป ผมถามว่าแล้วซอยนี้มันตันใช่ไหมฮะ เขาพยักหน้าผมว่าโอเคยังไงเข้าไปเจอแน่เพราะซอยมันตัน
อืม ครับ
ผมก็เข้าไปเลย ผมไปเจอลุงแกเนี่ยยืนถอดเสื้ออยู่หน้าบ้านตอนนั้นก็หกโมงกว่าแล้วพี่ค่ำแล้วอะ
อืม ครับ อืมอืม
ผมก็เรียกว่าใช่ลุงทมหรือเปล่าครับ
อืม
แกก็มองหน้าผมแล้วแกก็เฉย
ครับ
ผมก็ถามว่าใช่ลุงหรือเปล่าครับลุงทมชื่อลุงทมเหรอครับ
อืมอืม ครับ
แกก็เงียบอีก
อืม
ผมก็ผมก็ทานโทษนะครับลุงหูไม่ดีหรือเปล่าครับผมก็เสียงดังอะเนาะ
อืม ครับ
แกบอกเอากูไม่รู้จักมึงทำไมกูต้องคุยกับมึง
อืม อืม
ผมก็บอกผมมาส่งของแต่ผมว่าไม่ได้ใส่ยูนิฟอร์ม
ครับ อืม
ก็นั่งคุยผมก็เห็นแกแขวนตะกรุดผมก็ทัก
อืม
ตะกรุดมหาโจร
ครับ
แกก็ถามว่าเอารู้เลยเหรอ แล้วผมก็ทักที่รอยสักว่าเป็นรอยสักของอาจารย์นี้อย่างนี้
อืม ครับ
แกก็บอกใช่แล้วผมก็ให้แกดูว่าผมก็มีเหมือนกันนะอาจารย์เดียวกัน
อื ม ๆ ๆ
แกก็เลยชวนผมนั่งคุย
ครับ
นั่งคุยเรื่องเนี้ยถูกคอแกก็เอาเหล้าเหล้าขาวเหล้าโลเนาะมาตั้ง
อืม อืม
เอาหน่อยเว้ยหนุ่มแก้เหนื่อย ก็นั่งคุยกันไปผมก็เห็นมีดหมออยู่บนหิ้ง
อืม
ผมก็ถามว่านี่มีดอะไรลุงแกก็บอกมีดหมอผี
อืม
แกบอกแกเคยเป็นสัปเหร่อ
อา
อ่า ก็นั่งคุยแป๊บนึงผมก็ถามว่าลุงมีเรื่องเนี่ยผมเป็นไปเล่าเรื่องผีนะผมอะไรเงี้ยผมอยากฟังลุงมีไหม
อืม ครับ อืม
แกก็บอกเรื่องเนี้ย เด็ด
อืม
คือแกก็บอกย้อนกลับไปสัก ตอนนั้นก็ต้องมีสี่สิบปีอะพี่
ครับ
แกเป็นสัปเหร่อได้สิบกว่าปี
อืม
แกบอกว่ามีอยู่คืนหนึ่งเมื่อก่อนบ้านแกเป็นบ้านไม้สองชั้นมีใต้ถุน
อืม ครับ
มีอยู่คืนหนึ่งแกกำลังจะหลับละ
อืม
แกก็ได้ยินเสียงคนมาตะโกนเรียก
อืม
พี่โทม พี่โทม แกก็เปิดหน้าต่างไปดู
อืม
แกก็มองลงไปก็เจอผู้หญิงยืนอยู่หน้าบ้าน
ครับ
แกก็ถามว่าใครอ่ะ
อืม
ผู้หญิงก็แบบ พูดอีกเรียกอีกพี่โทมพี่โทมแต่เรียกด้วยเสียงแบบเริ่มสะอื้นอ่ะ
อืมอืม ครับ อืม
พี่ต้องช่วยหนูนะ
อืม
ผมก็ถามใครอ่ะ หนูกอยเอง
อืม
แล้วผมก็บอกว่าเขารู้แล้วว่าเนี่ยมันไม่ใช่คน
อืม ครับ
ตอนนี้มันไม่ใช่คนละ
อืม
เขาบอกมึงกลับไปก่อนเดี๋ยวพรุ่งนี้กูไปหาเอง
อืม
เสร็จตอนเช้า
ครับ
ลุงทมก็ไปกอยเนี่ยอยู่อีกหมู่บ้านข้างๆซึ่งไปหาที่บ้านไม่เจอหรอกเพราะกอยอ่ะตั้งศพอยู่ที่วัดละ
อืม ครับ อืม
พอเข้าไปลุงทมก็ไปจุดธูปไหว้แล้วบอกมึงมีอะไรให้กูช่วย
อืม
คืนนี้มึงไปบอกนะ
อือ ๆ
แต่แกกลับมาคืนนั้นอ่ะ กอยก็ไม่ได้มานะ
ครับ
แต่ตอนเช้าอ่ะเป็นคนที่อยู่ในงานศพอ่ะมาแทน
อืม อืม
มาเขาบอกว่า ทมต้องไปช่วยกันหน่อยแล้วแหละ
อืม
ผีกอยเฮี้ยนเหลือเกิน
อืม อืม
เขาบอกว่าหลังจากลุงทมกลับมาไม่นานอ่ะโลงศพคว่ำลงมาเลย
ครับ โอ้
แล้วสภาพศพที่ที่เขาบอกอ่ะ
อืมครับ
มันเป็นศพที่โดนไปทิ้งน้ำอ่ะแล้วมันจะอืด
อ๋อ เหรอ คือ อ๋อ ศพโดนฆาตกรรม
ใช่ไปทิ้งน้ำแล้ว
แล้วก็เอาไปโยนทิ้งน้ำ
แล้วท้องอ่ะโดนผ่าออก
อืม อ๋อ เหรอ เออ
แต่เมื่อก่อนอ่ะสักสี่สิบกว่าปีที่แล้วมันก็ยังนิติวิทยาศาสตร์มันก็ไม่ได้ก้าวหน้าสมัยนี้ก็ยังไม่สามารถพิสูจน์อะไรได้มากมาย
อืม อืมๆครับ อืม
เขาก็บอกเขาก็ไปดูซึ่งสัปเหร่อคนที่ทำวัดนั้นน่ะเขาไม่ได้เก่ง
ครับ อืม
มัตตาสังไม่ดีผิดหรือประกอบพิธีกรรมไม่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 ถูกต้องทั้งหมด
ครับ อืม อืม
ผีก็เลยเฮี้ยน
ครับ
แกก็เลยบอกเดี๋ยวแกทำให้ใหม่
อืม
พอแกก็ทำของแกเงี้ยแต่มันก็ยังไม่หายนะ
อืม
ก็ยังมีคนได้ยินเสียงกอยร้องไห้อยู่ทุกวันสองคืนสามคืน
ครับอืม ๆ
หลังจากเผาศพเสร็จไปสามคืนแกก็บอกตอนเนี้ยกลางคืนเนี่ยแกกำลังอยู่บ้านเหมือนเดิม
ครับ อืม
คราวนี้แกได้ยินเสียงคนวิ่งตะโกนร้องมาเลย
อืม
พี่โทมพี่โทมช่วยด้วยช่วยด้วย
ครับเออ
ไปช่วยหน่อยผลปรากฏแกจะโงกหน้าไปดูเป็นผู้ชายวิ่งเข้ามา
อืม อืม
ชื่อทิดก้อน
ครับ
วิ่งเข้ามาแล้วก็มากอดเสาใต้ถุนแก
เออ
แล้วก็ร้องพี่โทมช่วยฉันด้วยช่วยฉันด้วย
ๆครับ
ฉันยอมแล้ว
อืม
แล้วแกมองไปก็เจอผีกอย
เออ
ยืนอยู่หน้าบ้านที่เดิมที่มาขอให้ช่วยคืนแรกเลย
เออ อือฮึ
คุณธงก็ถามว่ามึงเป็นอะไรกัน
เออ
ผีมึงต้องอยู่ส่วนผี
เออ
อีกกอยก็บอกพวกมันระยำตัวทีพี่เขาบอกเนี้ย
อืม ๆเอาเอาเลย ตาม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 อารมณ์นั้นเลย
เออมันมัน พวกพวกมันทำฉัน
อืม
พวกมันทำฉันคุณธงก็เดินลงมา
ครับ อืม
ก็เจอที่ก้อนสภาพกอดเสาสั่นอยู่เลยอะ
อืมครับ
ถามว่ามึงไปทำอะไรมัน
เออ
บอกกูมาสินั่นเขาก็สั่นแล้วมันละเขาบอกเออผมสารภาพผมยอมแล้วผมฆ่ามันเองผมฆ่ามันเองพี่โทมช่วยฉันด้วยอะไรเงี้ย
อื มเหรอ? คือไอ้ทิดก้อนเนี่ย ฆ่า ฆ่าอีกลอย
อ่าใช่
อืม ครับ
เสร็จเขาบอกเขาก็บอกเหมือนบอกให้กอยออกไป
อืม ๆ
เอางี้มึงรับปากกูว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้มึงจะไปเนี่ยกูจะจับมึงส่งตำรวจนะ
ครับ อืม
เดี๋ยวคืนนี้กูจะมัดมึงไว้ตรงเนี้ย
ครับ
ลุงลงก็บอกที่ก้อนมันยอมหมดอ่ะเขาก็มัดไพ่หลังติดเสาไว้
อื ม ครับ
แล้วเอาสายสิญจน์ผูกไว้ที่มือ
อืม
แล้วลุงธงก็เอาเหรียญคุดหรืออะไรสักอย่างเนี่ยมาตอกไว้ที่เสา
ครับ อืม ๆ
แล้วก็บริกรรมคาถา
อือฮึ
เขาบอกมึงอยู่ตรงเนี้ยอีกอยเข้ามาไม่ได้หรอก
อืม
ไม่ต้องกลัวแต่พรุ่งนี้มึงต้องมาหาตำรวจ
ครับ อา
แล้วเขาก็นั่งคุยนั่งถามนั่งถามเรื่องถามอะไรเงี้ย
ครับ <clears throat> อืม
แต่เขาขึ้นไปนอนเขาก็รอเช้าแต่ว่าตื่นเช้ามา
อืม
เขาไม่เห็นไม่เห็นทิดก้อนละ
อ้าว เพราะ
ก้อนมันหนี
อืม
ด้วยความที่ในในความคิดเขาอะทิดก้อนคงกลัวติดคุก
อา
คุณลงเขาบอกว่าเขาพูดว่าเหมือนเขาบ่นในใจประมาณว่า
อืม
กรรมใครกรรมมันนะมึง
ครับ
แล้วก็อย่างที่เขาพูดเลยพี่
อืม
แป๊บเดียวก็มีคนมาตาม
เออ
ทิดก้อนโดนไม้อ่ะเหมือนวิ่งไปทับไม้เสียบตาย
อ๋อเหรออ๋อวิ่งไปแล้วไปโดนไม้ไม้อะไรไม่รู้เสียบ
อ่าครับ
เออตาย
ตาย
อืม
แต่พอก้อนตาย
ครับ
เรื่องมันไม่จบ
อืม
เพราะพี่จำได้ไหมผีกอยมันพูดว่า
อืม
พวกมันน่ะทำฉัน
ใช่ใช่น่าจะมากกว่าหนึ่ง
มันต้องมากกว่าหนึ่งคน
อืมครับ
แล้วผีกอยไม่สงบ
อืม
เดี๋ยว ผมมาต่อ อี พี สองจุดหนึ่ง ให้พี่ว่าทำไมผีกอยถึงสงบแล้วมีมากกว่าหนึ่ง
อืม ครับ
และอีกอยตายเพราะอะไร
อืม
อาทิตย์หน้านะพี่
โอ้โหแจ็ควันนี้ โอ้ยบทโอ้ยดูสิว่ากำลังลุ้นเมื่อกี้มีคำถามเยอะเลยอ่ะโอเคไม่ถามแล้วเพราะว่าเมื่อกี้มันมีคำถามที่แบบว่าเฮ้ยอยากรู้ว่าอีกลอยตายเพราะอะไรยังไงแต่พอเมื่อกี้แจ็คบอกว่ายัง เดี๋ยวจะค่อยค่อยค่อยมาเฉลยนะแบบอืออ่ะโอเคโอเคเท่านี้ก่อนใช่ไหมเนี่ย
ใช่พี่เวลาพี่น้อยเดี๋ยวผมเก็บ detail ไม่ได้
โอเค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 โอ้โหเหมือนดูซีรีส์ Kingdom เลยเมื่อกี้เนี่ยโอ้โห กำลัง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันจะมาจบ สองจุดหนึ่ง
เออ
นี่
เออมี สองจุดหนึ่ง นะเฮ้ยผมชอบ
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะจบในนั้นเลย
เออถ้าเกิดว่าตอนนี้ อี พี หนึ่งไปแล้วนะ อี พี สอง นะเรื่องของลุงสัปเหร่อนะนะครับคราวนี้อี
อ่า ครับ
พี สอง ปุ๊บเนี่ยมันมี อี พี สองจุดหนึ่ง นะคุณผู้ฟังนะตอนเนี้ยทิดก้อนเนี่ยตายแล้ว แต่ว่าผีกลอยเนี่ยยังไม่ยังไม่สงบนะผีกลอยผมใช้ว่าตายทั้งกลมก็แล้วกันนะนะครับยังไม่บอกว่าผีกลอยตายด้วยสาเหตุอะไรแล้วนอกจากที่ทิดก้อนเสียแล้วเนี่ยคำว่าพวกมึงแสดงว่าต้องมากกว่าหนึ่ง
ครับ
นะเดี๋ยวจะมาติดตามมาต่อกันแล้วกันนะ
ครับพี่
โอ้โหแจ็ค
เดี๋ยวผมมาสรุปให้พี่
ทำให้อยากแล้วก็จากไปเออเอาโอเคได้แจ็คถ้างั้นเนี่ยพี่ของพี่ป๋องขออนุญาตเกิดสมมติถ้าเกิดเรื่องนี้เรื่องเรื่องเล่าของลุงสัปเหร่อท่านเนี้ยถ้าสมมติมันมันมันครบหมดทุก
ได้ครับพี่
อี พี แล้วพี่ขอรวมได้ไหม
ได้ครับพี่ดีมากครับ
รวมนะ รวมนะ
ครับผม
รวมแล้วก็จะได้แบบฟังทีเดียวปรืดเดียวนะพอบอกเป็นเรื่องของสัปเหร่อเราอยากฟังนะแล้วผมเชื่อว่าสัปเหร่อยุคนู้นน่ะผมว่าเขาต้องมีวิชาอาคมผมว่าเขาต้องมีของเขาต้องมีของดี
ได้ครับพี่
อืม
ผมผมเห็นแวบแรกเลยครั้งแรกที่ผมบอกว่าทักอะไรคือตะกรุดมหาโจรเนี่ยแถวบ้านผมมาดังนะ
อืม เหรอ
ของหลวงพ่อผุดวัดวังเวียนอ่ะ
พี่ ส่วนตัวพี่
กรอบนึงนี่หกหลักเลยนะ
เหรอ เหรอ
ครับ
คือคือพอเป็นวัตถุมงคลแจ็คว่าฟังผมเป็นคนที่ไม่ได้มาทางนี้เลยนะไม่มาทางนี้เลยคือผมไม่รู้เลยว่าวัตถุมงคลตะกรุดสร้อยแหวนอะไรต่างๆเหล่านี้นะของเกจิอาจารย์ชื่อดังเนี่ยบอกมาเนี่ยผมผมบุ้ยใบ้เลยนะคือผมไม่รู้เลยนะคือผมป๋องเหมือนกันนะแต่ผมไม่ได้มีความรู้เรื่องเกี่ยวกับพระพระเครื่องเหมือนพี่ป๋องสุพรรณเลยนะผมไม่รู้เรื่องเลยนะจริงๆเรื่องพระเรื่องวัตถุมงคลเนี่ยเวลาได้มาทีไรผมไม่เคยเก็บเลยแจกจ่ายคนรู้จักไปหมดเลยตั้งแต่ทำมิติลี้ลับยันมาจนถึงทำคนอวดผีเนี่ยไม่ได้เก็บเลยว่ะแจ๊คพี่อ่ะ
นะฮะ ครับ
เออไม่รู้จักเลยว่าเป็นของดีวัดไหนอะไรยังไงบ้างเนี่ยต้องบอกพี่นะอืม
ครับพี่ได้ได้ได้
อ้าวโอเคถ้างั้นแปลว่าเราติดค้างเอาไว้นะ
อ้าวแล้วเดี๋ยวก็อวยพรอีกทีนะพี่เนาะ
แต่ ได้สิมาสิอืมอืม
<laughs> อ่าเหมือนเดิมว่าพี่พรแนประเสริฐขอให้บังเกิดกับพี่และครอบครัวไปเลยครับ
ครับ โอ้ขอบพระคุณมากขอบคุณมากแจ็คคราวนี้เนี่ยปัญหาพี่ป๋องคือสัปดาห์หน้าเนี่ยพี่มาวันเดียวคือวันศุกร์นะ
ง่ายๆสั้นๆ ได้เดี๋ยวผมมาจบให้วันศุกร์
วันศุกร์นะวันศุกร์นะขอเป็นศุกร์หน้านะโอเค
ได้ครับพี่เดี๋ยวผมมาจบให้
แล้วไงเตือนพี่มาก็แล้วกันนะได้น้องไง thank you นะขอบคุณมากขอบคุณมากันะครับ
ได้ครับพี่ คร บ ขอบคุณครับพี่ป๋องครับ
ขอบพระคุณครับสวัสดีครับ